อาหารเพื่อสุขภาพเหรอคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังไดเอทใช่ไหมคะ โอเคได้เลยกำลังไดเอทกำลังไดเอท อ่ะอย่างแรกอาจารย์มาก่อน จานมาก่อน ทานอาหารจำพวกผักน่าจะดีนะคะ เพื่อสุขภาพ กะหล่ำปีทั้งหัวไปเลย แครอท แครอทก็ดีนะคะ แครอทก็ดี ไม่ต้องหั่น เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเคี้ยวอ่ะ มันก็จะลงไปย่อยอยู่ในกระเพาะของเรา แล้วก็รวมกัน mix กันอยู่แล้วนะคะ มีกะหล่ำเดือนปะครับ อ๋อ ปีดูนานเกินไป เอ่อ เพิ่มเนื้อสัตว์ เพิ่มเนื้อสัตว์น่าจะดี แน่นอนว่าเป็น เอ่อ อกไก่นะคะ เป็นอกไก่ เอ๊ะ ไก่หน้าตาเป็นไงนะ อ่ะ เราแนะนำให้กินอกไก่นะคะ อันนี้ไก่เขาก็จะเบื่อเบื่อนิดนึง หน้าตาเขาจะแบบ ไม่ค่อยแช่มชื่น เพราะว่าเขากำลังจะ เป็นอาหารให้เรานะคะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะโป๊เกินไปแป๊บนึงนะคะ เรา ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ อันนี้ใส่ชุดว่ายน้ำให้น้อง อกไก่ต้องมีคนหัก อกหมักต้องมีคนไก่ คนใดที่ถูกเจียว อะไร คนเดียวที่หมักไก่ ฮะ อกไก่ครับ F <laughs> กำลัง เอ่อ รวมวัตถุดิบให้อยู่นะคะ รอ รอสักครู่นะคะ อ่า แล้วก็จานนะคะ จาน จานร้านเราเสิร์ฟเป็นสีดำนะคะ เพื่อความเท่นะคะ อาหารเพื่อสุขภาพได้แล้วนะคะ ติ๊ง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  <laughs> กินได้จริงนะเชฟ